สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับ Terraria แล้ววันนี้ผมจะมาตบ Moon Lord เอาง่ายๆนี่แหละเปิดเปิดมาตบ Moon Lord เลยเพราะทุกคนตอนนี้เราได้เซเราได้
เปิดมาตก
Zenith กันหมดแล้วใช่ไหมนะโม
ใช่ใช่
อืมโคตรเท่ไปเลย
เราจะมาตี Moon Lord แบบชิว
อืมแต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะทำอ่ะเราต้องไปนี้ก่อน ไปหาพวกลัทธิ ลัทธิข้างศาสนา
ๆอ๋อ คือจะเริ่มแบบยากๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไล่ไล่ระดับไปเลยอ่ะ
โอเคโอเค
จะได้ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเปลืองไง ไม่ต้องเปลืองเป็นหนทางที่ดีที่สุด เพราะว่าเออเพราะว่าสตาเดี๋ยวเนบูล่าเดี๋ยวโซล่ากับเนบูล่านี่เดี๋ยวมันหมดอีก
แต่เราก็ได้ใช้อยู่ดี
ใช่เดี๋ยวเราก็ใช้
มา
มามาเลยนะโม มาเลย
กำลังไป ข้ามต้นไม้อยู่
รออยู่ไม่ warp ไม่ไม่กดอันนี้ warp มา pylon warp มา อุ้ย
มาละมาละ
อ่า ตาย
นี่
นี่โอ้โมเงียวเงียวเงียว
พูดอะไรไม่รู้
you die เฮ้ยเฮ้ยนโมนโมเฮ้ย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 
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยง่ายไปเปล่า
นับเอานับเอากี่วิ
ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้นับไม่ไม่ได้นับไม่ได้นับมานี่เลยพุ่งมานี่เลยมาแล้ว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 
นี่ต่อเสาต่อ
โอ้ย มามา เฮ้ยเฮ้ย
อยู่
มาดิมาให้หมดมาให้หมด มาให้หมดเป็นคลิปที่ไม่ลงทุนอะไรเลย หวัง แบบหาคอนเทนต์ลงคลิปไม่ได้แล้วเดี๋ยวว่าจะลงเป็นซีรีส์เดี๋ยวลงซีรีส์ทีหลัง ตอนนี้ครับ ขอเพลิดเพลินกับเซิร์ฟนี้ก่อน
เออลองเกมก่อนไง
ใช่ลองลองจุดสูงสุดของเกมก่อนอยู่ไปจุดสูงสุดของเกมก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรเราไม่ได้
เฮ้ย โอตีมัน
อุ้ยอุ้ยตายเลย
อุ้ยโคตรเร็ว
เดี๋ยวเก็บเองเก็บเอง
เก็บสตาร์ดั
อ่า ไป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  งาน
next one
<laughs> โอ้
เอ้ยเชื่อมกันเชื่อมประสาน
โอ้ยอื มนี่นี่นี่นโมอยู่อยู่คนละฝั่งกันอะไรเงี้ยแล้วแบบใช้ใช้ไอ้เนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ฟาดอะ เดี๋ยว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  เนบูล่า เดี๋ยวเสาอยู่ไหนวะนี่ไงนี่นี่นี่นโมนโมนโม
เห็นแล้ว
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
เออ
โอ้โอ้ยแต่มันเข้าหลังมันเข้าหลังไม่ไหวไม่ไหวมันเข้าหลัง
นี่ มันไม่มี Star Platinum เหรอ
ใช่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่มาตอนนี้เป็นใส่โซล่าอยู่ ไม่ได้ใส่ Stardust อืม เอาเอี้ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บับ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 อุ้ยฟัน
ไหนมันดูเสาดิเสาจะตีไวแค่ไหน
อ่าตายตายแต่หมด
อุ๊บ
อุ้ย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 
อุ้ยหายไปเลย
สามวิสามวิ
ไม่ถึงอะไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอคิดว่าไม่ถึงเหรอ
เชียว
ไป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 
ไม่ประมาณ วิสองวิอะ
นู่นกด warp ไปได้เลยนะ save ไปพยาบาลละ
เออมันไกลอะ
นี่ไง อยู่นี่วะพอดีเนี่ย อยู่ Hollow เนี่ย ไหนเสาอยู่ไหนวะ หาเสาไม่เจอ โอ๊ย นี่ไง โมมาโมมา
กำลังไปมันไม่มีที่วับ
อ้าว magic mirror อะ
อ่ะได้ละได้ละ อยู่กับตัวนี้แหละ
เรายังไม่ได้ craft ของหลายอย่างเลยอะ ในเกมนี้ เดี๋ยว
เรารีบจบไง
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนซีรีส์ใหม่เราไม่รีบจบแล้วกันเนาะ ไปเก็บคอนเทนต์ให้หมด
อ๋อพันพัน อี พี
เฮ้ยอันนั้นเยอะไป
นี่
อันนั้นกะกะไม่ทำซีรีส์อื่นเลย กะกะกอกกะกอกิน Terraria อย่างเดียว โอ้ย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 
กลายเป็นช่อง Terraria ทันที
เฮ้ยเป็นช่องกึ่งไม้ไม้ครับมารู้บอกไงตอนแรกอะแล้วแบบตอนนี้
โอ้ย
ทำ Terraria ไงแบบมีทุกเกมแล้วตอนนั้น อืมไหนไหน เฮ้ย pumpkin เกิดเต็มเลยหลังจากตี pumpkin ไอ้พวกนั้นอะ
อืม
เฮ้ยถ้าเกิดผีเสื้อไอ้นั่นเกิดตรงเนี้ยแย่เลยนะเผลอไปฟันทิ้ง
เกิด Empress of Light
ใช่เฮ้ยเราก็ตบมันดิ
ไม่เป็นไรหรอก เออตกง่ายๆไม่อยากจะพูดตอนที่ยังไม่มีไอ้พวกเนี้ย
ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ตอนตอนตี Empress of Light ใช้ใช้ Terrorblade ด้วยนะ อ่าละ
อืม อาจจะมีหลายศัพท์ที่ไม่เข้าใจ
บางคนที่ไม่เคยเล่นอ่ะแต่ว่าส่วนแต่ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่น่าจะเล่นละ
เดี๋ยวเราค่อยพา แนะนำ
อืมค่อยค่อยค่อยคลิปรวมถึงถึงจะมียูทูบเบอร์มากมายทำคลิปเล่น Terraria จบไปแล้วแต่เราจะมีคลิปของตัวเอง เฮ้ยไวมากไวมาก
นี่นี่
ไวมากไวมาก
มิโซล่าอย่างง่ายเลย
โซล่าชิลเลยอ่ะ
ปึ๊บ
หุยหุยหุย
เออ
ไปไปไปกลับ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 
เก็บหมดแล้วเหรอ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
มา มาภาพสั่นแล้ว
คาทูลูบอสสูงสุด มานี่มา เดี๋ยวนี้ไอโม
เราไปตีไอไปตีไอไหม
เอ้ยไอตัวไอตัวสองแสนนั่นน่ะนะโม
เออ เอ้ยสามแสนสิ
เออสามแสนเดี๋ยวโมขึ้นมาเร็ว
ออนไม่เวย
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา I let let him let him see what we got นะโม
เวทีมคุก
Let him see what we got
ได้เลย
Laser มาเลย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 รออยู่รออยู่ บอสสูงสุดไม่ใช่หรอ
เอาไปสิพี่ จบเกม
บอสสูงสุดไม่ใช่หรอ บอสสูงสุดไม่ใช่หรอ บอสสูงสุดกลัว วาร์ปช้าวาร์ปช้าบอสสูงสุด
มาแล้ว
เฮ้ยมา มามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมไม่มีความท้าทายแม้แต่น้อย
อ่ะคนละฝั่งเลย นี่ พอเราผ่านมาแล้ว
อ่า อ่าอ่าเอาสิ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 กรีดร้องเข้าไป
นี่ นี่คือบอสจบเกมนะครับ
เอาเอาสิเอาสินี่นี่คือบอสตัวสุดท้ายแล้วนะแต่ไม่ใช่บอสที่เก่งสุด เอาเลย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 ฆ่ามัน
นี่
โอ้
โคตรเร็ว
โหเฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
จบอีกแล้ว อ่าอุ้ย ได้อะไรบ้างอ่ะ
ไหน
ได้ปืน
สตาร์ลูมิไนท์เอ้ยได้ของซ้ำได้ของซ้
น้ำโมได้ปืนใหม่เหรอได้ปืนใหม่
ำไม่มีมีแต่พอทอล
ไม่ถึงได้ปืนใหม่
อ๋อ ฮะนี่ปืนหรือเลื่อยเนี่ย
เป็นปืนปืนนะ อุ้ย
ใช้กระสุนอะไรอ่ะ
น่าใช้นะใช้กระสุนอันนี้มั้ง
ไม่มี น่ะ
เอาเอาลูมิน
มันกระสุนระเบิดอะ
อันนี้ไปเก็บเอาของไปเก็บ
กระสุนลูมิไนท์ปะ
ใช่ใช่ แงน เก็บของเก็บของ เดี๋ยวนี้ก็เก็บ โอเค เดี๋ยวทำไมไม่เก็บของพวกนี้วะ เดี๋ยว แบะ
โวเทคนี่คืออะไรอะ
อ่าเอาละเราได้จบแล้วจบคลิปนี้แล้วนะกันเราจบคอนเทนต์ในการฆ่า Moon Lord เรียบร้อย โซ ฆ่า Moon Lord ด้วยการใช้ Zenith คลิปเป็นเป็นคอนเป็นคอนเทนต์ที่สิ้นคิดสุดๆไปแล้วครับท่านผู้ชม
ซึ่ง ก็มี โอเค
เดี๋ยวคลิปได้มาลงอีกทีแน่แต่ว่าคลิปหน้าน่าจะเป็นแบบคลิปซีรีส์ใหม่ ซีรีส์ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ซึ่ง
เนาะ
ซึ่งซีรีส์ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมที่พูดถึงก็คือเราจะเริ่มต้นใหม่หมด ใช่ เราไม่ร้อยวันเราไม่ร้อยทำอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมนะโม
ใช่ใช่เราจะทำให้นานที่สุด มั้ง อยู่ที่เจ้าของช่องแล้ว
นาน นานนานนานเกาะยอดวิว เกาะเกาะยอดวิวคนดูไปก่อนเอาละไปแล้วครับบาย
บ๊ายบาย
กดปิดตรงนี้แหละไม่นี่ด้วยไม่ไม่แบบ ไม่ไม่มีไม่มีอันนี้ตัดคลิปด้วยไปไปแล้ว